ว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปตามทิศทาง
มาก็มาถึงคลิปเมาส์มอยเมาส์ฉ่ำกันแล้วนะคะกับ ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง โอ้ยอยากเมามากอยากเมามากคุณพี่ <laughs> มีอะไรหลายอย่างให้ฉันเมาสุดๆ อี พี นี้ จากเมื่อ อี พี ที่แล้วใช่ไหมที่พี่ต้นบอกว่าเคยเป็นแฟนกับเยองศาคราวนี้เยซันก็คือช็อกและตกใจ เรื่องราวก็คือมีอยู่ว่าอะยายพี่ต้นเนี่ยก็เล่าถึงความหลังนะว่ารู้จักกับยายองศาได้ยังไงคือพี่ต้นฟิลไปเล่นน้ำสงกรานต์หน้าบ้านเดี๋ยวพี่อัลฟาไอ้แล้วก็เผลอแบบเจอยายองศาขึ้นมาปุ๊บรักแรกพบชอบเลยชอบเสร็จปุ๊บอ่ะขอเป็นแฟนเลยแล้วยายองศาก็ตกลง <laughs> หนูเจอกัน ถึงสิบนาทีหรือเปล่า <laughs> แต่ซีรีส์เรื่องนี้ไม่แปลกที่จะเป็นแฟนกันแป๊บเดียวนะแล้วคราวนี้เขาก็ได้เป็นแฟนกันตั้งสามวันตั้งสามวันแต่แต่ประเด็นเดี๋ยวพี่ต้นนะคือเป็นหนุ่มฮอตไงคุณพี่ ก็คบกับใครไม่เกินหนึ่งวันหรอกแต่เยองศาคบกับพี่ต้นได้สามวันแน่เป็นแฟนคนโปรดรีวิวนี้ เยพี่ต้นหนู หนูอย่ามาชอบองศาเลยลูกองศาเนี่ยเป็นของเยซันคนเดียวนี่หนูสนใจเยเจริญไหมยายเจริญน่ารักนะอาจจะแปลกๆไปบ้างแต่นางน่ารักนะพี่ต้นลองพิจารณาดูก่อนนะเพราะฉันเนี่ยจิ้นคู่เธออยู่ ฉันไม่รู้ว่าเขาเป็นคู่กันหรือเปล่าแต่ฉันจะจิ้นทำไมเหรอฉันชอบเรือผี <laughs> เรดาร์ในการจิ้นของฉันเนี่ยคือเป็นสูตร ฉันจับจิ้นจับจิ้นจับจิ้นให้หมดเลยใครอยู่ใกล้กัน เจอแน่แล้วคราวนี้ก็มีมือดีค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเยองศาไปโพสต์ในกลุ่มนะว่านี่แหละ คนนี้แหละเคยเป็นแฟนกับเยพี่ต้นแล้วคบกับเยพี่ต้นได้ตั้งสามวันน่าภูมิใจมาก และฉันอยากรู้อีหนูที่ถ่ายรูปเป็นใครหนูชื่ออะไร อยากให้ฉันรู้ถ้าฉันรู้ชื่อเธอเมื่อไหร่ฉันจะวีนเธอแต่ตอนนี้ฉันยังไม่รู้ชื่อเธอฉันเลยยังวีนเธอไม่ได้ฟิลเอารูปไปแบบโพสลงกลุ่มแฟนคลับเยพี่ต้นแต่ดีที่ อี พี นี้ไม่มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องแฟนคลับหรือว่าเป็น feel เกี่ยวกับแฟนคลับพี่ต้นมาทำร้ายเยองศาอันนี้คือไม่มีอะยังดีที่ไม่มีถ้ามีฉันจะด่าเธอมากกว่านี้อีหนูที่ถ่ายรูปคราวนี้จ้ะก็มีรูปถ่ายนะหลุดออกมาอ่ะเป็นรูปแสงสีเขียวเลยนี่คณะกรรมการนักเรียนก็เลยพิจารณาดูว่ามันคืออะไรคราวนี้ยายเอลินก็เข้ามาพอดีอ่ะเลยเห็นรูปได้พอชีเอลินเห็นรูปนั้นรู้ได้เลยว่านั่นคือ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นั่นแหละอ่ะเอลิน feel คือนางอยากเจอเอเลี่ยนอยู่แล้ว ก็เลยสนใจ แล้วก็อยากไปตามหาว่าแสงนั้นนะคืออะไร แต่คือยายเอลินก็คือปักใจเชื่อไปแล้วแหละว่าคือ ยู เอฟ โอ คือเอเลี่ยนคือเพื่อนของเขา ขอเมาส์ที่คาดผมยายพี่ลูน่าก่อนอ่า ที่คาดผมยายพี่ลูน่าชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟทุก อี พี จริงๆ ฉันบอกแล้วเนี่ยที่ฉันอยากดู ยี่สิบสามจุดห้า องศาที่โลกเอียง อีกเหตุผลหนึ่งคือฉันอยากดูที่คาดผมยายพี่ลูน่าว่านางจะเปลี่ยนเป็นอะไรต่อ แต่ละ อี พี คือ สีไม่เหมือนกันเลยนะ วันนี้ชีเสิร์ฟสอง สองลุคด้วยกันนะคะ คือหนึ่งลุคที่คาดผมอันเล็กอันเล็กอันเล็กน้อยๆสีม่วงเหลือง คือ feel ที่คาดผมเหมือนอันเล็กอะเนาะคุณพี่กลัวคนอื่นจะมองไม่เห็นเลยนี่ชีใส่สองอันเลย feel สีตรงข้ามกันเลิศๆอ่ะแล้วก็อ่ะอีกลุคหนึ่งเป็นลุคสีน้ำตาลอ่อนคือกลัวคนไม่เห็นเลยใส่อันใหญ่ปึ้งมาเลยนะ <laughs> สีเดียวใส่อันใหญ่ อุ้ยฉันชอบลุคหรือ costume ของยายพี่ลูน่ามาก <laughs> มัน feel ทำให้ติดตามตลอด <laughs> มัน feel ดูน่าติดตามมาก แล้วคราวนี้จ้ะเยห้ององศาใช่ไหมก็ต้อง feel เลือกหัวหน้าห้องเราหัวหน้าห้องเห็นลันยิกอะไรพวกนี้แล้วเพราะเปิดเทอมมาได้สักพัก อ่ะคราวนี้เยซันรับบทเป็นหัวหน้าห้องไอ้เหมาะสมเหมาะสมเพราะยังไง สวยเก่งฉลาดนะ โอ้ยมนุษยสัมพันธ์ดี หัวหน้าห้องได้สบายชิวๆไม่อายใครนะส่วนเขาก็ได้รองหัวหน้าห้องไปแล้ว เหลือเหรัญยิก เหรัญยิกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ทุกคนไม่อยากได้กันนะ เพราะว่าอะไรต้องไปทวงตังค์เพื่อนนะ เพราะว่าโอ้แต่ละเทอมมีเก็บตังค์ตลอดจ้ะ ก็ไม่มีใครแบบอยากไปทวงตังค์เพื่อนหรอกแล้วโอ้ยเพื่อนจะจ่ายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย แต่ประเด็นเดียวองศา ตอนนั้นคิดแค่ว่า ฉันอยากอยู่ใกล้ยายซัน คือฉันต้องมีตำแหน่งอะไรสักอย่าง โอเค ไม่มีใครยกเหรัญยิก ฉันยกเอง อืม ฉันเสนอตัวเลยว่าฉันไม่เหรัญยิก เพื่อนนี่ก็อุตส่าห์เตือนแล้วยายองศาตอนนั้นไม่รู้แล้วฉันจะเป็น คราวนี้ยายองศาก็ต้องมาตามเรียกเก็บเงินเพื่อนๆนะ แล้วก็จะมีนางหนึ่งนางหนึ่งเลยที่ไม่ยอมจ่ายอ่าเป็นแฟนคลับพี่ต้น เพราะว่าไงเห็นคลิปยายองศาเป็นแฟนกับพี่ต้นได้ตั้งสามวันเลย เกิด feel อิจฉา พี่ต้นเนี่ยไม่ได้เห็นเธอในสายตาอะไรอย่างงี้ก็เลยมาลงที่ยายองศาก็คือ feel ไม่จ่าย ฉันจะไม่จ่ายเธอ อ่ะอ่ะถ้าเธออยากให้ฉันจ่ายเธอมาเล่นบาสแข่งกับฉัน ฮะ คือฮะเลย เธอเป็นนักกีฬาโรงเรียนเดี๋ยวองศาเล่นบาสไม่เป็น อ่ะเรามาแข่งท้าแข่ง โอ้โห รู้เลยว่าใครจะชนะ ตัดมาเยตินก็ได้มาอยู่ในคณะกรรมการนักเรียนแหละ อ่ะ คราวนี้เยตินก็ feel ยูทูบเบอร์ อ่ะ feel ถ่ายคลิปวันนี้เป็น vlog เปิดห้องคณะกรรมการนักเรียนนะ แล้วยายพี่มาวิน ฉันก็ว่าเธอแปลกๆ และเนี่ยชอบเข้ากล้องยายตินตลอดเลย ยายตินกู้สาหลบแล้วหลบอีก ตอนแรกฉันคิดว่ายายมาวินแค่อยากออกกล้องเฉยๆ แต่ไม่ใช่จ้ะ ยายมาวินชอบยายติน วู้ <laughs> ช็อก ช็อกอยู่แต่ไม่เป็นไร ยายมาวินฉันเอาใจช่วยเธอนะ อ่ะ พยายามเข้าลูก เฮ้ย แต่ฉันไม่คิดเลยนะว่ายายมาวินจะชอบยายตินนะ คือเขาไปชอบกันตอนไหนอะแต่ยายตินก็น่ารักจริงก็ยายพี่ต้นเนี่ย ก็มาชวนจะให้ไปดูแสงสีเขียว นะเหมือนกันเลย ยายพี่ต้นคิดว่ายายแสงสีเขียวนั้นคืออะไร คือกระสือ แล้วฉันคิดว่าเป็นอะไร <laughs> ไฟตกหมึก ไอ้เข้ากับเข้ากับเรื่องนี้มากไปไกลออกทะเลไปไกลจริงๆฉันกับยายพี่ต้นแล้วก็ยายเอลิน <laughs> คิดแต่ละอย่างแต่คือด้วยความที่พี่อัลฟาเป็นประธานนักเรียนก็ไม่อยากให้ แบบชมรมทำผิดกฎซะเองนะก็เลยไม่อนุญาตให้ไปแต่ feel ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุยายพี่ต้นไม่ยอม ฉันจะไปเลยชวนเดตินไปพอคราวนี้ยายมาวินแอบฟังเห็นเดตินไปน่าจะเป็นห่วงอ่ะเลยไปด้วยอ่ะแล้วก็บวกยายเจริญอีกหนึ่งคนอันนี้แก๊งนี้คือเป็นแก๊งล่ากระสืออีกแก๊งหนึ่งคือพี่ลูน่าและเอลินนะไปจะไปตามหาเอเลียนแต่ตอนแรกพี่ลูน่านะชีบอกว่าอย่าไปเลยคือมันผิดกฎโรงเรียนนะคือไปโรงเรียนตอนดึกเนี่ยเนี่ยอาจจะโดนพักการเรียนหรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะโดนทำโทษได้เลยนะยายพี่ลูน่าคงเห็นความตั้งใจของยายเอลินแหละว่าชีอยากเจอจริงๆอยากเห็นด้วยตาจริงๆคือเอลินเนี่ยจะเปรียบเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนของนางใช่ไหมคือนางไม่มีเพื่อนในชีวิตจริงนางก็เลยคิดว่าเอเลี่ยนเนี่ยคือเพื่อนของนางชีก็อยากเจอเพื่อนของนางสักครั้งอาฉันเข้าใจเอลิน feel ชอบอะไรสักอย่างมากๆแล้วก็อยากเจอคือฉันถ้าชอบอะไรคือฉันก็อยากเห็นด้วยตาอยากเจอจริงๆไอพี่ลูน่าก็คงเห็นอย่างนั้นก็เลย feel ไปเป็นเพื่อนพอยายองศาถูกท้าแข่งบาสใช่ไหมแต่ยายองศาเล่นบาสไม่เป็นนะยายซันก็เลยนี่มาช่วยติวพิเศษติวพิเศษให้แล้วก็มีซีนล้มทับกันไปหนึ่งกุโอ้ยแล้วยายซัน feel ตอนสอนบาสอะแกมันนุบนิบมากคือฉันไม่รู้ว่าฉันไปอยู่ไหนมาทำไมฉันไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้ตอนซีรีส์นี้กำลัง on คือฉันไปอยู่ไหนมาฉันไปอยู่ในกะลาหรือไง คือหารู้ไหมว่าซีรีส์เรื่องนี้คือมันน่าดูมากแล้วมันสนุกมาก <laughs> ว่าฉันแบบสนุกกับการเมาท์มอยกับซีรีส์เรื่องนี้มากจริงๆคุณพี่คราวนี้ก็มาถึงตอนเย็นๆและอายายพี่อัลฟาก็งงว่าเฮ้ยยายเอลินนะหายไปไหน เอ้ยก็เลยนึกได้ว่าหรือยายเอลินจะมาดูเอเลี่ยนเอฟแสงสีเขียวนั่นที่โรงเรียนนะเลยรีบชวนองศาเนี่ยมาตามหาเอลินนะแล้วก็ไปเจอยายซันกลางทางพอดียายซันหนูมาทำอะไรแถวนั้นลูกมืดๆขี่มอไซค์คนเดียวสวยๆขนาดนี้หนูมาซื้อน้ำเต้าหู้หรือเปล่า ใช่ทีหลังอย่าออกจากบ้านมืดๆอย่างนี้นะลูกคือเป็นห่วงมากนะแล้วลูกสาวฉันคือสวยซะด้วยอ่ะเดี๋ยวแบบจะเกิดอันตรายนะลูกอยากขี่รถตอนกลางคืนเป็นห่วงแล้วคราวนี้ยายซันก็ได้มาส่งยายองศาและพี่อัลฟาที่โรงเรียนนะพอส่งที่โรงเรียนปุ๊บ feel คือต้องข้ามรั้วปีนข้ามรั้วเพราะว่าไงรั้วโรงเรียนล็อกอ่ะยายซัน feel เท่มาก ปีนรั้วไปคนแรกนะแล้วก็ตามด้วยพี่อัลฟาตามด้วยพี่อัลฟาเสร็จยายองศาแต่ยายองศาคือน่าจะกลัวความสูงหรือไม่กล้าปีนอะไรสักอย่างอ่ะ feel เก่งๆนะแล้วก็เลยปีนมาล้มทับยายซันค่ะไอ้เป็น อี พี นี้คือล้มทับกันเก่งมากชอบชอบชอบชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟซีนล้มทับอืมเอาอีกนะขออีก ฟินมากเลยอ่ะเราแค่เราเขาล้มทับกันเองอ่ะไม่มีอะไรเลยเราก็จ้องตานิดหน่อยหวานแหววคราวนี้จ้าทุกคนอยู่ดีๆก็คือมาปะกันเลย <laughs> ที่หน้าห้องนะที่คิดคิดว่าอีแสงไฟสีเขียวนี่คือเป็นต่างๆใดๆนะแล้วพอเห็นแสงไฟสีเขียวปุ๊บเขาเข้ามา ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นไม่ใช่เอเลี่ยนกระสือหรือไฟตกหมึกแต่เป็นอะไรเป็นแฟนคลับยายพี่ต้นมาแอบทำป้ายไฟให้ยายพี่ต้นนั่นเองนะคะ feel จะวันเกิดยายพี่ต้นแล้วเลยมาทำแท่งไฟแล้วพวกเธอมาทำแท่งไฟอะไรกันดึกๆพวกเธอไม่กลัวผีกันเหรอแล้วก็ feel หลบครูอีกยายซันยายองศากอดกันฉ่ำอ่ะฉันอยากให้ครูอยู่ตรงนั้นสักพักยายซันกับยายองศาจะได้กอดกันต่อนะแต่ครูเดินเร็วไปเกินนะเขาเลยปล่อยกันแล้วนะเออแล้วคราวนี้คือยายเอลินก็รู้แล้วแหละว่าสีเขียวนั้นไม่ใช่เอเลี่ยนไม่ใช่ ยู เอฟ โอ ที่นางใฝ่ฝันอยากจะเจอนางก็เลยร้องไห้เสียใจผิดหวังอะ ยายพี่ลูน่าก็เลยมี feel กอดปอบอุ้ยซีนนี้คือน่ารักมากคือฉันไม่คิดว่าซีนนี้จะน่ารักขนาดนี้พี่ลูน่าก็บอกว่ามาเป็นเพื่อนกันสิอ่า feel เดี๋ยวพี่เป็นดวงจันทร์นะอ่าเอเลี่ยนเป็นเพื่อนกับดวงจันทร์ได้อยู่แล้วโอ้ยแล้วแบบยายพี่ลูน่าแกซีนจิ้มนิ้วอะซีนจิ้มนิ้วอะอุ้ยดีมากเลยอ่ะแก อุ้ยคือฉันไม่คิดว่าฉากนี้จะดีขนาดนี้แล้วอีกวันหนึ่งคือทุกคนก็โดนพี่อัลฟาอบรมยับนะโอ้โหพี่อัลฟาคือเป็นประธานนักเรียนแบบถูกต้องแบบถูกต้องเลยประธานนักเรียนจะมี feel คล้ายๆเหมือนพี่อัลฟาเลยแบบจะมีความเป็นผู้นำไม่ยอมทำผิดกฎซะเอง นะคือพี่อัลฟานี่ถึงเห็นตัวเล็กๆขนาดนั้นนะแต่แบบพออยู่ในลุคประธานนักเรียนแล้วชีแบบแรกตัวใหญ่ขึ้นมาเลยมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคือถ้าเพื่อนทำผิดก็คืออบรมอบรม <laughs> อบรมจริงจังมากแบบให้ทำเวรสั่งทำโทษด้วยพี่อัลฟาต่อมาเยองศาก็ต้องแข่งบาสกับเยบอสซัมนะคะดูดูก็รู้อยู่ว่าใครจะชนะเยบอสซัมชนะเพราะว่าไงเยองศาเล่นบาสไม่เป็นเพิ่งฝึกหัดเมื่อวานแถมเมื่อวานที่ไปดูไอแสงสีเขียวก็ตอนวิ่งหนีครูก็หกล้มอีกขาเจ็บอีกแต่เยองศาคือสู้มากเราได้กำลังใจดีจากเยซันค่ะเยซันคือองศาสู้สู้องศาสู้ๆนะองศาทำได้นะแกอุ้ย feel กำลังใจดีมากแล้วเยองศาจะไม่สู้ได้ยังไงเยซันนี่คือเชียร์สุดแรงเกิดจริงๆเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะตอนเชียร์เป็นฉันฉันก็ใจสู้นะถ้าคนที่ฉันชอบเดี๋ยวมาเชียร์ฉันขนาดนี้แต่คราวนี้จากเมื่อแข่งแพ้เยบอสซัมก็เออให้ตังมาได้สักทีเพราะเห็นว่าเยองศาเนี่ยเออทุ่มเทมากนะพยายามมากก็เลยให้ตังเข้าห้องมาจ้ะจริงๆแล้วโอ้ยคือฉันก็อยากจะวีนนะแต่ฉันก็คิดว่าเออเออให้ลูกสาวฉันมาเถอะจบๆนะลูกสาวฉันจะได้ไม่ต้องไปพบเจอกับเธออีกจริงๆมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของเยองศาเลยที่จะต้องมาแข่งบาสกับเธอเพื่อให้เธอจ่ายเงินค่าห้องแล้วคราวนี้เยซันก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเยองศาเท่มากเลยนะแบบเมื่อกี้แบบเก่งมากเล ย ตอนแรกยายองศาคือนอยไง ว่าแบบเฮ้ยฉันทำอะไรไม่ดีสักอย่างเลยนอยว่าแบบฉันต้องให้ซันช่วยตลอดเลยยายองศาก็คุยกับยายเอลินใช่ไหมแล้วยายเอลินก็รู้ว่ายายองศาชอบยายซันค่ะ แต่ประเด็นยายเอลินน่าจะพูดดังไปหน่อยทำให้ทุกคนน่ะได้ยินอ่ะก็ไม่ถือว่าทุกคน สองคนสองคนก่อนหน้านี้อะแล้วก็อยู่ดียายเจริญก็ได้ยินยายเจริญหนูไปได้ยินมาจากไหนอ่ะฉันคิดว่ายายเจริญน่าจะอยู่หลังยายสองคนนั้นอ่ะก็พอสองคนนั้นเดินออกไปอ่ะยายองศาก็เห็นยายเจริญพอดีแล้วตัวอย่าง อี พี ต่อไปคือไงจะเป็นเรื่องของชมรมดาราศาสตร์และไงเขาก็จะแบบเฮ้ยแต่งตัวเป็นแม่หมอกัน <laughs> นี่ feel ดูดวงนะมันเป็นงานเขามีงานอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเราต้องดูดวงแล้วคราวนี้จ้ะยายเจริญก็จะช่วยองศาจีบยายซันอ่ะดีที่ยายเจริญรู้เรื่องนะคะก็จะได้ช่วยยายองศาอีกทางหนึ่งนะเจริญหนูต้องช่วยยายองศาจีบยายซันให้ได้นะลูกอ่ะฉันคาดหวังในตัวเธอนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวฉันจะดู performance เธอใน อี พี หน้ายายเจริญแล้วก็ feel ชงนะให้ซันเนี่ยมาดูดวงกับยายองศาแล้วก็บอกว่าเนี่ยดวงสมพงษ์กันและยายซันใช่ไหมก็ได้ถามคำถามไปว่าคนที่เราชอบเนี่ยเขาจะชอบเรากลับไหม ฉันว่าตอนนั้นยายซันน่าจะหมายถึง เยเอิร์ธที่คุยกันหรือเปล่าที่คุยกันทุกวันยังไม่ได้หมายถึงเยองศาในชีวิตจริงแต่องศาก็บอกว่าชอบสินี่ค่ะ feel บอกชอบทางอ้อมจ้ะนี่รอเลยรอเลย อี พี หน้า อี พี หน้านะคนนี้โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ reaction และการ recap เมาส์ช่ำขอบคุณมากที่มาดูคลิป recap แล้วก็คลิป react นะจ๊ะเจอกันอาทิตย์หน้าโอเคทุกคนเดี๋ยวไปตัดคลิปก่อนนะจ๊ะ